อ่ะเริ่มได้แล้วเขาชี้แจงมาก็ต้องให้โอกาส เมื่อวานนี้ ทางทรูคอร์ปอเรชั่น ขอชี้แจงข้อเท็จจริง จากกรณีรายงานข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ไม่ใช่ครับ จากรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอทาง YouTube
ค่ะ
โดยมีการสัมภาษณ์ประธานอนุกรรมการเกี่ยวกับของกสทช.ถูกไหม ผมยังบอกด้วยซ้ำไปว่ายังไม่ยืนยันนะ
อนุกรรมการ ค่ะ
เพราะไม่น่าจะเป็นไปได้ จริงเหรอ
ค่ะ
ใช่ไหมพี่ยังถามใช่ไหม
ประธานอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้านกิจการโทรคมนาคมค่ะ
อ่ะซึ่งประเด็นเรื่องเสานี่ว่ายังไง
คือทางคุณหมอประวิตรเนี่ยบอกว่าสองบริษัทนี้เนี่ยพอมาควบรวมกันเนี่ยก็จะมีการลดจำนวนเสาลงเพื่อลดต้นทุน
ทั้งที่ข้อตกลงห้ามลด
ท่านบอกว่าเงื่อนไขเนี่ยห้ามลดจำนวนเสาภายในสามปีค่ะแล้วก็ถ้าเกิดจะมีการลดจำนวนเสาต้องขอกสทช.
อืม อืม
อันนี้ที่ใบโน้ตไว้นะคะค่ะ
อ่าอ่า เอาเป็นว่าข้อเท็จจริงนี้ไม่ยืนยันเพราะในที่สุดทรูคอร์ปอเรชั่นก็เอกสารมาชี้แจงเมื่อวานนี้โดยยืนยันว่า ได้ปฏิบัติตามมาตรการของกสทช.คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมวงเล็บกสทช.ไม่มีการลดสถานีฐาน มุ่งพัฒนาสัญญาณและนำเสนอแพ็กเกจหลากหลายพร้อมสิทธิประโยชน์เพิ่มเพื่อลูกค้าโดยชี้แจงเป็นข้อๆดังต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
เรื่องคุณภาพเครือข่ายค่ะ
หลังควบรวม เพิ่มคุณภาพเร็วแรงครอบคลุมยิ่งขึ้น หลังควบรวม เครือข่ายหลังควบรวมเพิ่มคุณภาพเร็วแรง ครอบคลุมยิ่งขึ้นโดยชี้แจงว่า
ภายหลังการควบรวมนั้น สัญญาณมือถือทั้ง ห้าจี และ สี่จี ของลูกค้าแบรนด์ True และ ดี แท็ก ดีขึ้นทันทีจากการโรมมิ่งสัญญาณคลื่น สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์
อืม
โดยปัจจุบันลูกค้าจำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านราย อันนี้ข้อมูลตามไตรมาส สาม ของปีนี้นะคะ
อืม
บอกได้รับบริการที่ดียิ่งขึ้นจากการเร่งสร้างเครือข่ายที่เหนือกว่า ด้วยโครงการ Single Grid ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยสู่การจัดการโครงข่าย คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์เนี่ยคือปี หกแปด ค่ะ
หมายถึงตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์
ใช่จะแล้วเสร็จสมบูรณ์คือปี หกแปด
อ้าว
แต่เบื้องต้นหลังการควบรวมเนี่ยค่ะ สัญญาณมือถือทั้ง ห้าจี หรือ สี่จี เนี่ยทั้งลูกค้า True และ ดี แท็ก เนี่ยดีขึ้นทันทีนะคะ
อ้าว คนใช้ก็คงจะเป็นคนบอกได้ดีที่สุดแหละ สำหรับกรณีที่การพูดถึงว่าลดเสาสัญญาณผิดกฎกสทช.
อันนี้ขออธิบายว่ายังไง
เสาสัญญาณเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสาเหล็กแล้วก็สถานีฐานระบบสื่อสัญญาณ
เสาเหล็กก็คือ tower
สถานีฐานระบบสื่อสัญญาณก็คือ cell site ค่ะ
คำชี้แจงก็คือ
ที่ผ่านมามีการปรับเสาหรือ tower บางแห่งที่มันอยู่ในจุดซ้ำซ้อน
อืม
เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวน และยืนยันไม่ได้มีการปรับลดระบบสื่อสัญญาณหรือว่า cell site ตามที่มีการระบุในมาตรการของกสทช.
หมายความว่ายังไง คือยืนยันว่าไม่ได้ลด cell site คือสถานีฐานระบบสื่อสัญญาณแต่เสาเหล็ก
อาจจะมีการปรับอยู่บ้างในบางแห่งที่มันซ้อนกัน
ข้อเท็จจริงก็คือบริษัทได้เร่งติดตั้ง cell site เพิ่มเหรอ
เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ ห้าพัน สถานีฐานค่ะ
เพื่อ
ขยายสัญญาณโดยเฉพาะระบบ ห้าจี ให้ครอบคลุมพื้นที่แล้วก็จำนวนประชากรได้ทั่วประเทศยิ่งขึ้น
อ้าวเขายืนยันอย่างนี้ เขายืนยันมาอย่างนี้ซึ่งก็ไม่ตรงกับที่คุณประวิตรพูดเมื่อวานนี้ถูกไหม
ค่ะ
ประธานอนุกรรมการกสทช.แต่ท่านก็บอกว่าถ้าพบปัญหาการใช้บริการในพื้นที่ไหน
ลูกค้า ดี แท็ก สามารถติดต่อแจ้งได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดแปด
ลูกค้าโทร
แจ้งได้ที่ หนึ่งสองสี่สองค่ะ
ทีมงาน
ยินดีตรวจสอบและปรับปรุงเพื่อประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น
เอาแจ้งกันดีกว่า น้องไบร์ทเคยแจ้งสมัยก่อนใช่ไหม
เคยมีคนโทรมาถามเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
อ๋อไม่เคยแจ้งเลยโทรมาถามเมื่อก่อน
หลายปีมากๆเลย
โบราณหรือยัง
นานแล้วไปว่ามี
โบราณนานมา
ประมาณ เจ็ดแปด ปีอะ
เจ็ดแปดปีมันเป็นยังไงสมัยนั้น
เขาก็จะโทรมาค่ะแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะก็บอกชื่อไบรท์แล้วก็บอกว่า
สมัยนั้น call center ยังไม่แพร่หลายขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่เราก็เลย
มิจฉาชีพ
ไม่มีเมื่อก่อนน้อยมากมิจฉาชีพใช่ไหมคะ
เออ เออเออ ถ้าสมัยนี้โทรมาต้องสงสัยไปแล้วแล้วยังไงต่อนะ
ค่ะเขาก็จะถามเลยว่าการใช้บริการเป็นอย่างไรบ้างมีจุดไหนยังไงที่มีปัญหาเรื่องของสัญญาณหรือเปล่าให้แจ้งได้ไบรท์ก็แจ้งไปเพราะว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งในซอยอะค่ะในซอยแถวบ้านอะที่เวลาขับเข้าไปเมื่อไหร่ปุ๊บสัญญาณมันตัดตลอดเลยอะ
อืม อืม เออแล้วปรากฏว่าพอเขาน้องไบร์ทบอกเขาไปเขาโทรมา
ไบร์ทบอกไบร์ทบอกเขาโทรมา
ตอนนั้นแล้วผลเป็นยังไง
ก็ประมาณไบร์ทว่าประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะ
แล้ว
สัญญาณก็ดีเลยตรงนั้นน่ะก็คือไม่ตัดอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เฮ้ย
เมื่อก่อนนะเข้าซอยนั้นเมื่อไหร่สมมติพูดโทรศัพท์อยู่อ่ะมันจะตัด เหมือนสัญญาณมันหายอ่ะ
ก็แก้ได้เนี่ย
ใช่
เรื่องนี้มันเป็นหลักฐานว่าขอให้เขารู้เถอะเขาแก้ได้ทันที
ใช่ค่ะไว้ว่าเขาแก้
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อวาน เอาไม่ใช่เจ็ดแปดปีก่อน
เจ็ดแปดปีที่แล้ว เขาโทรศัพท์มาถามเองเลยค่ะเหมือนกับเออจะดูว่าเรามีปัญหาการใช้งานตรงไหนไหมมีสัญญาณตรงไหนจะแนะนำหรือเปล่า
ฮะ เราอยากเห็นทุกเครือข่ายทำแบบนี้ไม่ต้องโทรมาเพราะกลัว
ค่ะ
call center
<laughs>
เดี๋ยวโทรไปเอง
ค่ะ
เราจะต้องช่วยกันโทรไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็ตามทีโทรศัพท์ไปบอกให้ตรงนี้มีปัญหาจริงๆแล้วดูซิว่าประมาณหนึ่งเดือนทำได้ไหม
อืม ค่ะ
หนึ่งเดือนช้าไปไหม
ใช่เขาที่เราไปประมาณเกือบเกือบเดือนนี่แหละไว้ยังจำได้เลย
แล้วไม่เคยมีปัญหาอีกเลย
จนถึงทุกวันนี้ค่ะถ้าขับผ่านตรงนั้นก็ยังใช้โทรศัพท์ได้ปกติ
มันไปมีที่อื่น
ไม่ใช่ใช่ถ้าตามที่คุณผู้ชมบอก
และที่อื่นในช่วงหลังมันไม่มี ปัญหามาก่อนแล้วมันเพิ่งมี อ่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดกลับมาคำชี้แจงข้อที่สองแพ็กเกจ
ค่ะ เรื่องแพ็กเกจที่แจ้งว่า
แพ็กเกจ อันนี้ทางทรูดีแทคเขาชี้แจงมาผมก็ต้องให้โอกาสเขาน้องไบรท์
เพราะเมื่อวานนี้ที่พูดกันเรื่องแพ็กเกจเล็กใช่ไหมคะอ่าว่า
อืม ที่น้องไบรท์ไม่ยอมเมื่อเช้านี้ยังมาพูดกับพี่เลยหนูไม่เห็นด้วยนะคะถึงแม้พี่จะพยายามจะบอกว่าเฮ้ยแพ็กเกจตอนที่เขาขายเขากำหนดเวลานะ
ค่ะ
น้องไบรท์ก็บอกแล้วทำไมถึงต่อไม่ได้เหรอ
แล้วมันก็น่าจะมีแพ็กเกจเล็กให้เราเป็นทางเลือกต่อไปไหมเนี่ยคุณประวิตรก็บอกว่าที่โทรศัพท์ไปร้องเรียนกันเยอะๆก็จะมีเรื่องของเนี่ยแหละแพ็กเกจด้วย
อันนี้แหละเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วถึงเวลาอันนี้คุณประวิตรนะก่อนจะมาคำชี้แจง
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายแพทย์ประวิตรบอกว่ายังไงเออมีแพ็กเกจราคาถูกแต่ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วไม่เห็นโฆษณาเลยแล้วใครจะรู้
เหมือนโปรลับ
ขายจริงหรือเปล่าเรียกว่าโปรลับ
อ่าใช่
ข้อกล่าวหา
ค่ะ
อ่ะเขาชี้แจงว่ายังไงอันนี้ค่ายเดียวนะ
ชี้แจงว่าแพ็กเกจต่างๆเนี่ยมีกำหนดอายุการใช้งานตามสัญญามาโดยตลอด
แพ็กเกจที่ลูกค้าชี้แจงว่าลูกค้าไม่สามารถใช้บริการต่อได้นั้นขอชี้แจงว่า
แพ็กเกจมันมีอายุการใช้งานตามสัญญามาโดยตลอดดังนั้นเมื่อจะครบกำหนดก่อนที่จะปรับเปลี่ยนแพ็กเกจเนี่ยบริษัทจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้า สามสิบ วันอ่ะอันนี้หลายท่านคงได้
อืม
เอส เอ็ม เอส
อืม
โดยพิจารณานำเสนอแพ็กเกจที่น่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ลูกค้า
อืม
เพื่อให้การใช้บริการของลูกค้าเป็นไปอย่างต่อเนื่องหากลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนแพ็กเกจตามที่เสนอลูกค้าสามารถกด ยู เอส เอส ดี ตามเลขที่แจ้งใน เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการใช้งานแพ็กเกจเดิมหรือสมัครแพ็กเกจอื่นๆได้ตามปกติ
เอาก็ได้นี่
เออแต่อันนี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามันกดอันนี้ได้
จริงเหรอฮะ
ใช่ไหมคุณผู้ชม
เฮ้ย
คุณผู้ชมมีในข้อความมันมีแต่จะนำมันจะบอกแต่ว่าแพ็กเกจเรากำลังจะหมดแล้วก็ให้ไปดูแพ็กเกจใหม่ที่เหมาะกับท่านเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีลิงก์ใช่ไหมคะปกติอ่ะ
อืม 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 เอออ้าวอ้าวเขาชี้แจงมาผมก็ชี้แจงไปตามที่ได้ชี้แจงมาแต่คำถามจากประชาชนก็อาจจะยังถามแต่แน่นอน
อืม
ความรับผิดชอบในประชาชน
อ้าวคุณผู้ชมบอกว่าไม่
ย่อมต้องคาดหวังจากกสทช.ฮะ
ไม่เคยบอกไม่เห็นมีเลยไม่จริงไม่ใช่จริงหรือเปล่าไม่เคยได้รับข้อความ
ฮะ ฮะ
ไม่มีให้กดยืนยัน
คือถ้าฟังอย่างนี้เหมือนกับว่าเขาก็ต่อให้นะ
กด เออสามารถกด ยูเอสเอสดี
น้องไบร์ทไม่ได้เหรอ
ไบร์ทมีแต่บอกว่า
คือน้องไบร์ทนี่ก็เป็นคนมัธยัสถ์มากนะ
ไม่ใช่
มีอยู่เบอร์หนึ่งเสื้อปกติเป็นเบอร์รับงานไม่ค่อยใช้พวกนี้น้องก็จะใช้โปรถูก
เบอร์ไหนนะอ๋อใช่ใช่ก็เราก็ตามเขาเรียกอะไรตามการใช้งานของเราไงคะอย่างเบอร์เนี้ยเต็มที่เลยเพราะว่าเราใช้มากมายหลายอย่างเล่นโซเชียลเล่นอะไรอันนั้นมันเราก็มินิมัลซ์มันลงมาใช่ไหมคะใช่ไหม
อืม ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ควรจะได้ เอออันนี้เดี๋ยวต่อไปที่ผมจะขออนุญาต
ค่ะ
เดี๋ยวไปหามือถือถูกๆมา แล้วเอาซิมหลายๆแบบมาทดสอบชีวิตดู
<laughs> เออ ซิมที่แพงสุดไปจนถึงลงมาระดับกลางแล้วก็ระดับเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ไหมกสทช.ไม่ทดสอบทดสอบเองก็ได้
อืม
เออ
<laughs> เพราะกสทช.บอกว่าถ้าฟังจากคุณประวิตรคือเวลาไปทดสอบเนี่ยจะใช้ซิมที่ดีที่สุดไปทดสอบ ซึ่ง
เออ
มันก็มักจะไม่มีปัญหาแต่คนส่วนใหญ่จะใช้ซิมกลางๆอะค่ะ
อ่ะ อืม นี่ ก็มีการอ้างอีกว่าบางแพ็กเกจไม่จำกัดปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน สี่ เอ็ม บี พี เอส ไม่มีแล้วครับมีแต่แบบแพงขึ้น อะไรเนี่ย โอ้โหข้อความมานี่ฉ่ำเลยน้องไบรท์
<laughs> แปลว่าข้อความมานี่มากเลย
พี่นี่ก็ว้าวุ่นเลย
อืม
ถึงขนาดที่อยากจะกรี๊ดออกมาทีเดียว
กรี๊ดสิครับ อันนี้ก็เป็นวลีที่ติดอยู่ใน ท็อปสิบ
อ่า
นะคะ คำที่มีคนเสิร์ชหามากที่สุด
เออเออเออเอา เอาถ้าเขาชี้แจงมาอย่างนี้ก็ต้องบอกมาอย่างนี้แต่ถ้าท่านเห็นว่าไม่ใช่อย่างนี้ท่านก็ร้องเรียนไปอย่างนั้น
ค่ะ อืม อ่า เขาก็บอกว่าเบอร์สามารถโทรได้ ดี แท็ก หนึ่งหกเจ็ดแปด ลูกค้า True ก็คือ หนึ่งสองสี่สอง ค่ะ
เออ
ยินดีตรวจสอบและปรับปรุงเพื่อประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น
อืม โอ้ยมีอะไรเยอะเลยข้อมูลเต็มไปหมดเลย อ่านไม่ไหว ข้อหาบางไม่ใช่ข้อความบางข้อความดูจะเป็นข้อหาด้วย คือไปกล่าวหาเขาเนี่ย อ้าว นี่ เอ๊ะมันจะมีไหมบริการที่จะมีคนโอ้โหชื่นชอบมากจริงๆแล้วมีบางคนบอกพี่นะน้อง
ค่ะ
อันนี้พี่ยืนยันได้เลย เออจริงๆมีอยู่รายหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยก็กะจะใช้มุกเดิมไม่บอกว่าค่ายไหนนะ
ค่ะ
โอ้ปัญหาเยอะมากเลยเดี๋ยวย้ายค่ายเอาไปแจ้งได้เลยค่ะ เชิด
หมายถึงใครเชิด
พนักงาน
เอ้ย ส่วนใหญ่เขาง้อ
น้องลองใหม่
เดี๋ยวนี้เขาเชิด
มีบางคนบอกกับพี่
ปัจจุบันเนี้ยเหรอคะ
เออลองดู สมัยหนึ่งเนี่ยให้ทำอะไรก็ได้อย่าอย่าเลิก
อย่าย้ายค่าย
อย่าเลิก
อยู่ด้วยกันก่อน
มีคนเจอเลยผมก็เชื่อเขาด้วยเขาบอก อ่ะเดี๋ยวบอกเบอร์ให้ไปเลิกด้วย ไม่ง้อ จริงไม่จริงไม่รู้น้องลองสิ
เหรอ เออ เคยมีแต่จะเปลี่ยนโปร แล้วก็เขาก็บอกแบบนี้แหละค่ะว่า เออ เดี๋ยวจะเสนอโปรนี้นี้ให้ใหม่นะคะ
อ่ะ
ก็คืออยากให้อยู่ด้วยกันก่อนเขาจะงอให้เราอยู่
ลองดู
ตอนนี้ไม่ ไม่งอแล้วเหรอคะ
เอ่อเหมือนกับบัตรเครดิตหลายคนรู้มุกถึงเวลาสิ้นปีเขาเรียกเก็บค่าบริการ อ่าถึงเวลาเอาจะเลิกเลิกเลิกอ่ะยกเว้นให้ก็ได้
เอ้ยจริงเหรอใบไม่เคยใช้มุกนี้เลยจ่ายตลอด
อ้าว บางคนบางแบงค์
บัตรเครดิตเหรอคะ
เออบางแบงค์บางแบงค์ อ่ะจริงๆ
เออเออ ไปเลือกบัตรเครดิตดีกว่า <laughs> เผื่อเขาต่อให้ไม่ต้องจ่ายเงิน
เดี๋ยวเกิดเขาย้อนกลับมาเสียสุนัขนะอ่ะเลิกเลยค่ะ
<laughs> ไม่ <laughs> เดือดร้อนอีก
เออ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 
นะคะ
เอาจริงไหมไม่ง้อแล้วจริงหรือเปล่านี่จริงเลยเห็นไหมจริงไม่ง้อเลย นี่ล่าสุดแฟนโดนเลยไม่ง้อเลยเห็นไหมทำไมลองเลิกสิโทรไปเลิกดูโทรสดเลยสดเลย
ไม่เด้อ
โทรสดเลย
<chuckles> อันนี้ดีอยู่แล้วค่ะตอนเนี้ย
ฮะ
ขอต่อแพ็กเกจเดิมด้วยนะคะไม่ไม่อยากเปลี่ยนแพ็กเกจแล้ว
ไม่เขตร้อยห้าสิบนี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้แพง อันนี้แพง อันนี้ อันนี้ อันนี้ดีสุดเลย
เออ
ค่ะ
อืม ไม่รู้นะจริงไม่จริงอาจจะอาจจะเป็นพนักงานบางคนมันน่าจะหงุดหงิด มีอยู่คราวหนึ่งพี่ไม่นำเสนอข่าวนะ
อืม ค่ะ
อย่างกรณีที่นักข่าวก็ไปทำมาแต่พี่คิดว่า คือมันมันเล็กเกินไปคือเข้าใจความเป็นมนุษย์
ค่ะ
ตอนนั้นนักข่าวทำมาสี่ห้าหน้าเลยนะ กรณีที่มีคนคนหนึ่งโทรศัพท์ไปติดต่อแบงค์
อ๋อ ค่ะ พนักงานธนาคาร
แล้วถึงเวลา
พนักงานแบงค์ลืมกดวางหู
แล้วก็ไปเหมือนกับไปเมาส์อ่ะ เลยทำว่าโอ้โหจะให้กูมาอยู่รอเหรออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ นี่หกโมงเย็นแล้วนะ โทรให้จบจบไป
เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหมันทำข่าวมา พี่ก็คิดว่าเออคือ มันจะไปบิ้วให้มันใหญ่เกินไปในความรู้สึกส่วนตัว
ค่ะ
ก็เห็นใจในความเป็นมนุษย์
ค่ะ
มันก็อาจจะมีบ้างพลาดพลั้ง คือถ้าเราไม่ได้ยินมันก็ไม่ได้ยิน แต่คราวนั้นบังเอิญแล้วเขาก็ไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่ถูกไหม
ใช่ เขาแค่พูดว่า
ก็เพียงแต่บ่นว่าโอ้จะให้กูอยู่รอเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันตอนนั้นไม่เล่นข่าวน้องไบร์ทเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะฟังด้วย
นักข่าวเสียใจนะ ว่าพี่ไม่เล่นข่าวนี้ แต่บางที อะไรนะ
อ๋อ มีคลิป มีคลิปดึงมาแล้ว
ไม่เอาแล้วก็บอกไม่เล่นก็คือไม่เล่น คือบางทีเราเข้าใจโอเปอเรเตอร์นะ
ค่ะ
เอาเข้าใจ แต่อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะประมาณว่า เพราะพี่ก็ไม่อยากเชื่อเพราะหลังๆเนี่ยมันมีหลายที่นะที่เป็นประมาณว่าเอาระบบจะบันทึกเสียงนะ ถ้าถูกร้องเรียนมันตรวจสอบได้นั้นน้องไบร์ท
อืม
อันนี้จริงไม่จริงเนี่ยว่าอาท่านผู้ชมเคยไหม จะใช้มุกเดิม ประมาณว่าโอ้เดี๋ยวย้ายค่ายไปเถอะ
เหรอจริงเหรอ
มีไหม
เขาไม่ง้อแล้วเหรอคะ
อาจจะไม่จริงก็ได้นะ
อืม
ไม่ง้อพร้อมบอกวิธีย้าย
ฮะ
นี่ เอ่อ โอ้โหนี่ มันเป็นประเด็นสาธารณะเหมือนกันนะ
อืม
น้องไบร์ทมากันแบบช่ำๆเลยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ คุณผู้ชมแสดงความเห็นมา
เออ
เพราะว่าตอนนี้มือถือมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งอวัยวะเราไปแล้ว <chuckles> ต้องมีติดตัวตลอด
ใช่ อืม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  ยังไง แต่ทั้งหมดนี้มันจะขึ้นอยู่กับพูดไปนี่ก็เกรงใจนะกสทชนะ
<chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็งานเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าจะต้องดูเรื่อง call center นะ
อืม
เอาก็ขนาดที่พี่กลับมาจัดรายการใหม่ๆจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
นับถอยหลังจนท้อเอง
แล้วก็เลิกนับไปแล้ว
บล็อก บล็อกเอเดจำได้ไหม
<chuckles> ค่ะจำได้เรานับกันอยู่ใช่ค่ะ
ที่พี่เคยนับถอยหลังอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ ก็บล็อกไม่ได้จนกระทั่งกูท้อเองเลย
<chuckles> เรา
เลิกก็ได้วะ เออ
อืม
เอา ไหน ขอความเห็นหน่อย อันนี้ต้องแฟร์กับเขานะผู้ประกอบการน่ะ เอาข้อมูลตรงๆอย่าไปกล่าวหาเขามันไม่ถูกต้อง เออเน็ตบ้านก็มีพิยุทธ์อะไรวะ มีเหรอ อ้าว โอ้โหความเห็นเต็มเลย ไม่หยุดเลยแล้วก็เปลี่ยนเรื่องสิถ้าอย่างนั้น อ่า เมื่อวานนี้วันที่เท่าไหร่
เมื่อวานวันที่สิบสี่
สิบสามมีนาอ่ะสิบสามธันวา
เมื่อวานสิบสี่ สิบสี่ค่ะ
อ๋อเพจสภาองค์กรผู้บริโภคโพสต์ว่ายังไงนะ
โพสต์ว่า ในต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดการควบรวมกิจการและเป็นกิจการที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาจะมีการกำหนดออกมาสองเงื่อนไขค่ะ
หนึ่ง
ห้ามควบรวมกิจการ
สอง
ให้ควบรวมแบบกำหนดเงื่อนไขตามที่องค์กรกำกับดูแลกำหนด
ซึ่งในประเทศไทย
กสทช.เนี่ยปล่อยให้มีการควบรวมกิจการแบบมีเงื่อนไขนะคะ
ที่มีการกำหนดเงื่อนไขหลังควบคุมกิจการโดยต้องลดค่าบริการลง สิบสองเปอร์เซ็นต์
และค่าบริการต้องไม่เพิ่มขึ้น
ปรากฏว่าอันนี้เป็นเพจสภาผู้บริโภคอ่านดีๆ
บอก การกำหนดเงื่อนไขค่าบริการไม่ได้เกิดขึ้นจริงและกสทช.อาจไม่สามารถกำกับดูแลค่ายมือถือต่างๆได้จริงเพราะเมื่อควบรวมกันแล้วผู้ประกอบการอาจดำเนินการบางอย่างโดยที่กสทช.ไม่สามารถกำกับดูแลได้หรือละเลยในการกำกับดูแล
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอาจจะเป็นข้อกล่าวหาก่อน เขากำกับอยู่นะ อ่ะข้อกล่าวหาอ้างว่าก่อนควบ มีแพ็กเกจสองเก้าเก้า ได้โทรห้าสิบเน็ตสิบ จี บี แต่เมื่อควบ ทุกค่ายกลับแพงขึ้น แถมสัญญาไม่ค่อยเสถียร อันนี้เป็นข้อกล่าวหาท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูกัน คือ มันต้องให้เป็นเป็นรูปธรรมอ่ะ มันต้องร้องเรียนกันเป็นเรื่องเป็นราว อย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปปักปรำเข้าเป็นอันขาดทีเดียว
แต่ว่าเมื่อวานตัวเลขที่ร้องเรียนนะคะถ้าฟังจากคุณประวิตรอะช่วงเดือนมกรามาถึงเดือนกรกฎาคมห้าร้อยเจ็ดสิบเรื่อง
เจ็ดเดือน
อ่ะตอนที่เริ่มควบรวมกันช่วงต้นเดือนสิงหามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะประมาณเดือนธันวาแค่สี่เดือนเนี่ยมีร้องเรียนแล้วหกร้อยห้าสิบเก้าเรื่อง
อืม
ก็เลยตั้งข้อสังเกตอันนี้คุณประวิตรตั้งนะคะคุณหมอประวิตรบอกว่ามันเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการควบรวมธุรกิจเนี่ย
อ่า
ประมาณสองเท่าก็คือเรื่องร้องเรียนมันเพิ่มขึ้น
อ่า อืม
หลักๆก็จะเป็นเรื่องมือถือที่คุณภาพสัญญาณไม่ดี
อืม
อันนี้ค่ะกับอีกเรื่องนึงคือเรื่องโปรโมชั่นนี่แหละว่าเคยซื้อโปรเล็กแล้วพอโปรเล็กหมดอย่างสมมติโปรสองร้อยบาทเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีการเสนอโปรใหม่ให้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เน็ตเพิ่มแต่ว่าก็คิดเงินเพิ่มด้วยก็คือโปรเล็กไม่มีแล้วอะค่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าคนที่ร้องเรียนเข้าไปเนี่ยเขาร้องเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าตัวคุณหมอประวิตรเองเนี่ยทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนนะคะแล้วก็เสนอความเห็นต่อกสทช.
อืมอืม อืม อ่า อ่ะเดี๋ยวตามดูกันท่านผู้ชม พอสมควรและเราก็ตั้งข้อสังเกตขึ้นมา แล้วมีปฏิกิริยาก็ถือเป็นเรื่องดี สังคมจะได้ถกเถียง ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะได้ทำหน้าที่ของเขา ทั้งกสทช.เดี๋ยวคงจะต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเพื่อจะยืนยันว่ากำกับดูแลอย่างไร ในส่วนของผู้ให้บริการเครือข่าย ก็จะต้องชี้แจงให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้บริโภค นี่คำสวยไหม อ่ะ
ค่ะ
มีความเห็นที่ถูกใจน้องไบร์ทเข้ามา เพราะมัน
ไอ้ ยู เอส เอส ดี อะค่ะ ที่ที่เขาอธิบายว่าถ้าจะต่อแพ็กเกจเดิมก็คือให้กด ยู เอส เอส ดี ได้
ยืนยันการใช้แพ็กเกจเดิมจนอายุหมดอายุ ไม่ได้หมายถึงต่ออายุ
ให้กับแพ็กเกจเดิม จริงเหรอ
อันนี้เป็นความเห็น ไม่ถ้าทำไมต้องยืนยันถ้าจะใช้หมดหมดอายุ
อืม
ใช้หมดอายุก็ไม่ต้องยืนยันสิ
ใช่ เขาบอกว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนแพ็กเกจตามที่เสนอ
ใช่ไหม
อันนี้ที่ True เขาชี้แจงนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนแพ็กเกจตามที่เสนอ ลูกค้าสามารถกด ยู เอส เอส ดี ตามเลขที่แจ้งใน เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการใช้งานแพ็กเกจเดิม หรือสมัครแพ็กเกจอื่นๆได้ตามปกติ
อ่ะก็แปลว่าถ้าอ่านอย่างนี้อ่านแค่นี้เนี่ยมันต้องหมายความว่าต่อให้
อืมใช่
ถึงจะหมดอายุนะ
ก็คือเราไม่เปลี่ยน ไม่ต้องการเปลี่ยนแพ็กเกจตามที่มีการเสนอมา
เออ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ต้องถามกลับไปที่ทรูอ่ะกับดีแท็กอ่ะ ใช่ไหม
เพราะว่าเวลาเขาเสนอแพ็กเกจมา มันจะต้องเสนอมาเมื่อหมดอายุ
คือถ้าเกิดให้ ถ้าแค่กดเพื่อให้ยืนยันว่าจะใช้จะไปจนหมดอายุทำไมต้องกด
เพราะเดี๋ยวมันก็ไปจนหมดอายุอยู่แล้ว
ก็จะใช้จนหมดอายุไง
อืม
หรือยังไง
อืม หรือยังไงคะ
ฮะ
อ่ะ